ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
อาจารย์ชาติชายเดือดค่ะติงภารกิจค้นหาล่าช้านายกมา10นาทีกลับแฉยับต้องหยุดการทำงานรับแขกลงพื้นที่ค่ะ อาจารย์ชาติชายค่ะอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านภัยพิบัติแห่งชาติเดือดค่ะติงภารกิจค้นหาล่าช้าการสั่งการกันไม่เป็นหนึ่งเดียวนะคะนายกมา10นาทีกลับแฉยับต้องหยุดการทำงานรับแขกลงพื้นที่ค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะจากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่1เมษายน 2568 ค่ะอาจารย์ชาติชายไทยกล้าอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านภัยพิบัติแห่งชาติพร้อมนายอีแทนคุณจิตอิสระค่ะได้เดินทางเข้าให้ข้อมูลต่อสื่อมวลชนถึงประเด็นการปฏิบัติภารกิจค้นหาผู้สูญหายว่าขณะนี้ยังไม่ได้เริ่มปฏิบัติการอย่างจริงจังค่ะวันนี้ทำได้เพียงนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาได้เพียง1รายเท่านั้นค่ะซึ่งทั้งสองเนี่ยมองว่าเป็นการเสียโอกาสเสียเวลาในการช่วยชีวิตคนเพราะศักยภาพทีมกู้ภัยของไทยเวลานี้มีอุปกรณ์ต่างๆครบครันเทียบเท่ากับทีมกู้ภัยชาวต่างชาติค่ะแต่กลับมีการสั่งการกันที่ไม่เป็นหนึ่งเดียวนะและก็ใช้ความรู้สึกในการค้นหาแทนที่ควรจะใช้วิธีการปฏิบัติมากกว่าค่ะสำหรับบุคคลที่มาลงพื้นที่ดูการปฏิบัติหน้าที่นั้นเนี่ยมองว่าส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่กำลังเร่งค้นหาร่างผู้สูญหายอย่างต่อเนื่องเพราะแทนที่จะค้นหาได้อย่างต่อเนื่องก็ต้องหยุดเพื่อที่จะมาคอยรับแขกที่มาลงพื้นที่จากควรที่จะเป็นการเปิดสวิตช์ออนการค้นหาอย่างต่อเนื่องตลอดนะคะไม่ใช่เปิดเปิดปิดปิดเพื่อรอรับผู้ที่ลงพื้นที่ค่ะอย่างท่านนายกเนี่ยเขาบอกว่าลงพื้นที่มานะมาคุยให้กำลังใจแล้ว10นาทีก็กลับนะท่านก็กลับเลยขอบคุณมากนะอันนี้แต่ส่วนอื่นเนี่ยก็มาเยอะมากเหมือนกันนะก็ต้องหยุดการทำงานไปค่ะเดี๋ยวไปฟังคลิปกันค่ะ
เมื่อวานท่านนายกก็มาแป๊บเดียวนะท่านไม่ได้เข้าไปข้างในมาคุยให้กำลังใจแล้วก็10 นาทีก็กลับโอเคขอบคุณท่านพระท่านนายกนะครับ
อาจารย์ชาติชายค่ะยังได้กล่าวว่าในฐานะที่ตนเองเนี่ยเป็นครูฝึกดูแลเรื่องของการดับเพลิงกู้ภัยและก็ภัยพิบัติเหตุการณ์ผ่านมา100ชั่วโมงนะทางการแพทย์เนี่ยคิดที่72ชั่วโมงค่ะจากนี้กระบวนการเอาคนออกจากอิฐเนี่ยควรจะจบลงแล้วนะหลังจากนี้เป็นกระบวนการเอาอิฐออกจากคนนะหากหวังว่าจะมีผู้ที่มีชีวิตรอดนะแต่วันนี้ผ่านไป1วันเนี่ยเรายังไหว้ครูกันอยู่เลยนะยังไม่ได้ทำอะไรวันนี้นำผู้เสียชีวิตออกมาได้นะเป็นผู้หญิงเพียง1คนนะรถที่มาจอดกันอยู่เนี่ยนะก็ใช้งบประมาณนะวันละ 170,000 บาทนะมาจอดอยู่โดยไม่ได้ทำอะไรหากมองว่าเนี่ยถ้าใช้เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพนะเชื่อว่าไม่เกิน7วันเนี่ยเขาบอกว่าก็น่าจะเคลียร์พื้นที่ได้หมดนะไปฟังคลิปกันค่ะ
ส่วนอื่นนะครับไปเยอะมากแล้วก็แบบว่า มันเหมือนกับ มันหยุดการทำงานมันต้องอะไรหลาย ๆ เรื่องนะครับ
ทางด้านนางสาวณวิญญาค่ะตัวแทนของเครื่องจักรหนักนะที่มาช่วยรื้อถอนก็เปิดเผยค่ะบอกว่ารถที่ใช้ในหน้างานเนี่ยมีทั้งรถเครนรถหัวหนีบรถสกัดรถหัวตัดแบ็คโฮขนาดใหญ่วันนี้เนี่ยรถเนี่ยมาจอดนานแล้วก็ไม่สามารถทำงานได้ในส่วนของการรื้อถอนนะจึงอยากจะทราบว่าจะสามารถทำอะไรได้เมื่อไหร่และทำอะไรได้บ้างเรามาช่วยด้วยใจเมื่อไม่มีความคืบหน้าของการทำงานจะต้องรอและทำอย่างไรนะทางกลุ่มเครื่องจักรหนักเนี่ยจึงอยากให้มีความชัดเจนในการสั่งการนั่นเองค่ะ
ทุกคนดรมาริกาสกินแคร์ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวแม่ที่กำลังมามากๆ ดรมาริกาเอ็กซ์ตร้าเซรั่มค่ะ ส่วนผสมของมันจะเป็นน้ำมันอะโวคาโดจากประเทศสเปน แล้วก็มี astaxanthin แล้วก็มีนะคะน้ำมันจากเมล็ดแมคเคเรน แล้วก็มีน้ำมันจากเมล็ดดอกทานตะวัน และมีนะคะสารสกัดตัววิตามินอ e และอื่น ๆ ที่จะทำให้หน้าของเธอเนี่ยดีและก็เลิศขึ้น ตัวนี้จะลดความเหี่ยวย่น และจัดการเรื่องฝ้ากระและจุดด่างดำเป็นเซรั่มนะคะ ใช้ได้ทั้งกลางคืน แล้วก็กลางวัน น่าจะฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีเลย ตัวนี้คือตัวที่ดรมาริกาใช้แล้วดีมาก
ดรมาริกาเอ็กตาเซรั่มผลิตภัณฑ์เซรั่มบำรุงผิวหน้า ปริมาณ 20 กรัม ราคาเพียง 1,250 บาท สนใจสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0942369493 หรือ Line @shop4.store อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะคะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ